โอ้ตั๊กแตนครับ
ป้ายังไม่ได้นะ2 คิวอยู่นี่
ในแนวจุเหรอครับ1 กิโลนะครับ เนื้อ
ตับครับตับ
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับมื้อนี้ พาเชฟบิ๊กมาบ้านผมเองนะครับอยู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ มาหอดมื้อเช้านี่นะครับมื้อนี้มาหอดมื้อเช้านี่ครับ พาเชฟบิ๊กมาไกลครับมาเที่ยวบ้านผมนะครับมื้อนี้กลับมาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมพ่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลา6 โมงเช้าครับเดี๋ยวสิพาเชฟบิ๊กไปตลาดครับ
หาแนวแก่ครับ
เชฟบิ๊ก แนวแก่เชฟบิ๊กว่าอยากกินซอยจุว่าท่านอยากกินเนื้อทางนี้มันดีนะครับ
เออ
เดี๋ยวสิพาเชฟบิ๊กไปย่างตลาดครับ
อยากกินเนื้อศรีสะเกษนะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับผมพี่น้อง เนี่ยมันเคยกินมาลูกเนี้ยบิ๊ก
ลูกอะไร
อันนี้ลูกหยีค่ะ หมักเข่งค่ะ
บักเก้ง
ภาษาลาว
เคยกินป่ะ
หมักเข่ง
มันจะ ติดคอหน่อยเวลากินไป
เขาต้องต้มค่ะ อันนี้ต้องตำ
พากันหิวปลาตองโกแล้วครับ กินน้ำเต้าหู้ก่อน กินยังมื้อนี้จาน
กินซอยจุ
กินซอยจุ หน้าตามันคือโมสดชื่นเลย
เอามึงตื่น
ตื่นมาตลาดเช้าแต่เช้าครับตอนนี้6 โมงเช้าพอดีครับ เป็นตลาดเช้าของอำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาเชฟบิ๊กมาบ้านผมนะครับ มาเบิงมาหาหยังกินครับยามเช้ามาหาซื้อของไปถ่ายคลิปครับแล้วมาเบิงกันครับว่าสิมาซื้ออีหยังนะครับ ดูตั๊กแตนดิ โอ้ โอ้ตั๊กแตนครับ มีแต่กบว่ะ
เอาไปค่ะ
มีแต่กบ
ปลาขาวนี่แหละได้เลยค่ะเพราะยัง แล้วแม่20 บาท
ถุงจักบาทครับ
เลยจ้ะ
เอาไหมเอาดีกว่าวะ
เพศมัมก็ได้แซ่บ
เอาไปหมด เอาวะ นี่ครับไข่ปลาครับ เอาเนี่ยครับ
ถ้าพี่ค่ะโลนึงวันนี้80 บาทจ้ะราคาส่ง ไข่ปลาเลี้ยงนะมันสิข้าว
ครับผม ได้แล้วครับไข่ปลาครับได้ไข่ปลามาครับ ไข่ปลาตะเพียนครับ คือหลายเด้ งบหน้าบ่ครับ
แล้วทำไมต้ม
40 บาท2 ขีด
เรียนงานบุญจี
มี3 โล
จักบาทนี่ครับ
40
ตัวนี้เนาะ เอานี่ครับ
จักบาทครับ
60 บาท
นี่ตั๊กแตนทอด
เนี่ย รถห่างเพิ่นได้ใส่อยู่แล้วใส่รถห่างก็
ตั๊กแตนนี่ยังเนี่ยครับ
ป้ายังไม่ได้นะ2 คิวอยู่นี่ จ้า
เขาเอิ้นตั๊กแตนนี่ยังครับ
100 ตะกะแตนอีโม่ม่วนนี่
ตั๊กแตนนิโม่เพิ่นว่า
มืออื่นภาษีมีปะตังกา
อ๋อครับ
วันนี้ไม่มีปะตังกา
ขายจังไดครับ
ถ้วยละ25 บาท
ถ้วยละ25 บาท อันนี้คืออะไรมันครับ เนื้ออีหยังเนี่ยครับ
พุงคันแทนา
คันแทนา
ขอบดงขอบดง
ขอบดงมันบ่
เออ รู้จักดิ ฮะ เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ เสือร้องไห้
เอาไหม
เออครับเสือร้องไห้ครับพี่น้อง
โล 300เอาครึ่งโล เอา
ไปพาไปย่างเสือร้องไห้ครับ
ครึ่งโลครับ
<coughs> เอาครึ่งโล
ซื้อหลายอย่าง
ได้แนวจุแล้ว
ครึ่งโลครึ่งโล
เรียบบิ๊กได้แนวจุแล้วครับ
นะคะโลละ300อ่ะ 250
นี่ครับ ได้แนวจุแล้วครับ1 กิโลนะครับ เนื้อตับ ตาขี้ริ้วเลือดเพี้ย เรียบร้อย โชว์ดูบิ๊ก
นี่
นี่
อาหารสิงโต
<laughs>
โอ้
2 hours later.
อันนี้ยังก่อนนะ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้โอ
เออ้
เอามาย่างบ่ตัวนี้
เอามาย่างเอามาย่าง
มันกินดิบได้บ่เสือร้องไห้
กินดิบก็ได้แต่ว่าสิย่างกินเออ
ย่าง ให้มันดาดไฟจักหน่อยนึง
ดาดไฟจักหน่อย
เอามากินกับแจ่วเนาะเอามาพร้อมกับซอยจุครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ
เออ
บรรยากาศอยู่บ้านครับกันทรลักษ์ครับมื้อนี้
กัน
จานจวดก่อน
จวดจ้า
เปรียบก่อนเฮา ตามจอก่อนเฮา สองคนนี่ล่ะมื้อนี้ครับพี่น้อง เอาแม่ครัวก็เฮ็ดกับแกล้มหลายอย่างครับมื้อนี้พี่น้อง
โอ้
กับข้าว มื้อนี้ทั้งกับข้าวทั้งกับแกล้มครับ อันนี้ตำกุ้งครับ แล้วก็เฮ็ดแจ่วเพียครับ ย่างยังเนี่ยเอา
โอ้ยย่างเสือเสือเพิ่งขึ้น
เสือกำลังย่างดีเสือ ไอ้เสือ
นี่เด้เสือ
โอ้เสือห้องไห้
เสือไห้
เอาเอียงเอาจวดจักบาทก่อนเอา
เกิดก่อน
ย่างเสือครับพี่น้องเนี่ยครับ ไปตลาดเช้ามื้อเช้านั่นแหละครับเสือห้องไห้ครับ กับซอยจุ๊ อันนี้เฮ็ดหยัง
เห็ดเจียวครับเห็ดเจียว
เจ้าเพี้ย
เจียวเพียครับ
ใช่
นี่
เอ้ย
จะใส่พริกลงไปแล้ว
นี่วะ
นั่นแหละเพียนั่นแหละ
ผมอำลำดิ
ผมอำลำเลยนะครับ
เจ้าเพี้ยพี่น้องมาเด้อสิจุละบานเลย
จะขมบ่ขมแล้วมันลืมให้ดีมากเนาะ
เฮ็ดเจียวละ ตลาดเขาบ่ให้ดีมื้อเช้าโอ้ลืมเบิ่ง ว่าเขาบ่ให้ดีได้แต่เพี้ยอย่างเดียว
ได้แต่เพี้ยมาอย่างเดียว จักสิขมบ่ขม
ขมอยู่ดอกใส่หลายอยู่
สามบวงเลย
เดี๋ยวจะพาไปจูครับพี่น้องมันนี้แล้วละบานนี้พาไป จูบานนี้ เอ้ยมาพี่น้องแล้วแหละครับเจียวเพี้ยนี่ครับใส่ดีขมๆเฮ้ยบาเบิงเชฟบิ๊กปฏิหัน
เนื้อ
ก็ตอนนูบาทแท้
เฮ้ย
เบิร์เป็นโล่ที่ตอนนี้
โล่ไปแล้วเนาะ
เอามาเบิ่งเชฟบิ๊กหั่นเนื้อก่อนครับ มีตับบ่ โอ้ตับก็มีครับนี่ครับ
นี่ตับ
เอ้ย ตับก็ผ่าขี้ริ้วเนาะ เฮ้ยน้ำลายแตกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ของแท้เลยนี่
เอ้ย เนี่ยนอนเนี่ยวะ ตอนจับหยามเลยจักหน่อยนึง
เฮ้ยนี่สิล่ะไอ้แซ่บตอนหนาๆเนี่ย ยังว่าซอยห่างเนาะ
เฮ้ย
เอากินข้าวเคียงนี่แหละ
กินข้าวเคียงนี่แหละเอาตับบาทนี่ ตับบาทนี่ครับ ตับสดๆเลยครับตลาดเช้าเลยครับ เช้าๆเลยแหละ เฮ้ยใหญ่ๆนั่นแหละ
สิโมมบ่ได้แล้ว
เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็น เนื้อสามชั้นครับอันนี้เป็นหมูสามชั้น
หมู
เสือห้องไห้กำลังมา
เสือห้องไห้กำลังมา
แม่ครัวย่างอยู่ ตอนนี้จะมีหั่นเนื้อก่อนหั่นสิงโตก่อน
คือน้ำลายแตกเนาะบัดนี้
โอ้ย
อ๋อนี่ผ้าขี้ริ้วครับนี่
เฮ้ย
บ่ได้กรุบกรุบกรุบเนี่ย
เอาเลย เฮ้ยมาครับพี่น้องเสือห้องไห้ก็ได้แล้วนี่หั่นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวว่าจะเอาของดิบก่อนเลย
ตับครับตับ
นี่ก็กรึบๆดีกว่านี่
ลุยเลย
ผ้าขี้ริ้ว คือคักเลย
นี่ เอามาห่มกันครับ <laughs> ผ้าขี้ริ้วห่มตับครับโอ้
อืม นะตับมึง ป่วยเอาคำยังไง อืม อืม อร่อย โอ้ยเนื้อแดงๆครับ
เนื้อสดอีหลีว่ะ
ใส่ปาก อืม
อื้อหือ
ครับครับ สุดยอดว่ะ อืม ผ้าขี้ริ้ว อืม
เนื้อผมตับไหมนะ อืม น้องเอ้ย เนื้อผมตับครับเนื้อผมตับ เออ สุดยอดเลย นี่หามตับก่อนตับเบิดเหรอ
ใจบ่ถึงหามเบิ่ง
ว่า FC สิได้กินบ่เนาะตับกูนี่เนาะ แซ่บเลย ตับหวานที่ไหนเนี่ย
มาเด้อครับกันทรลักษ์พี่น้องครับอยู่กันทรลักษ์มาเด้อศรีสะเกษ
คักอีหลีพี่น้อง ตับหวานคัก โอ้ยเบื่อเหงา หานิ้วเลย สุดยอด
อันนี้ผ้าขี้ริ้วกับเนื้อ สมกับที่มาไกลครับ
เดี๋ยวดำ
นะลองเนื้อเบิ่งบัดนี้
ห่วยแนวแก่บ่ทันได้ลิ้น
โอ้แซ่บครับ
โว้ยว่าแล้ว แจ่วบ่ให้ขมปานใด แม่ค้าลืมเอาดีให้โอ้เจ๊งเลย
ใจดีขวดเอาหน่อยนึง
เจ๊งเลย พอยัง
อืม
นุ่มนี่ครับ
เออ
ครับ
นะเอาละคลิปนี้ ยังมีอีกหลายคลิปด้วยครับต่อจากนี้ไปอยู่กันทรลักษ์ยังมีอีกหลายคลิปครับ
เอา
ฝาก
สำหรับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เช้านี้อยู่กันทรลักษ์ครับ <laughs> บ้านเสียบุญครับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป จังหวะกันนะมีให้แนวติดตามหลายครับ
หลาย
ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นกำลังใจกันนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับไปหากินเหล้าก่อน
ไปแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ
เมาเบิดมือแล้วมื้อนี้
เฮ้ยบ่ว่าแล้ว
Yeah.